Halloween เรื่องราวที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องน่ากลัว ชีวิตหลังความตาย วัฒนธรรมตะวันตกเนี่ยก็เอา Halloween มาทำให้กลายเป็นเทศกาลที่สนุกสนาน คนก็จะแต่งตัวมีปาร์ตี้ มีเด็กๆออกไปขอขนมวัยโตขึ้นมาหน่อยก็จะมีการสังสรรค์ ก็เป็นเทศกาลที่ทุกคนรอคอย เป็นเทศกาลที่สนุก ทำไมแมงมุมมันถึงกลายมาเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ อย่างแรกเลยเนี่ยถ้าเราลองดูชีววิทยาของแมงมุม แมงมุมก็จะเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างอยู่ในมุมมืดแอบซ่อนอยู่ แล้วก็ใยของมันเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เหมือนพริ้วไหว คนก็จะมองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ ถ้าพูดถึงเรื่องของวิวัฒนาการของคน เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยความกลัวแมงมุมเนี่ยอาจจะฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเราเลยก็ได้เพราะถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเราก็พบว่าแมงมุมหลายชนิดเนี่ยมีพิษเหมือนกับที่เรากลัวสัตว์มีพิษหลายๆชนิดเนี่ยมันก็เลยถูกฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเราว่าถ้าเราเจอสัตว์หน้าตาอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้เนี่ยไม่ควรจะเข้าใกล้ เวลาที่เราดูภาพยนตร์ดูหนังผีเราก็จะเห็นว่าเวลาที่มันมีบ้านร้างมันก็จะต้องมีใยแมงมุมแล้วมันก็แสดงให้เห็นถึงความลึกลับลี้ลับแล้วก็ถูกทิ้งร้างไว้นานคนเราก็เลยเชื่อมโยงเรื่องแมงมุมเนี่ยกับเรื่องลี้ลับเรื่องที่ถูกปิดบังเอาไว้ถูกซ่อนแอบเอาไว้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนเราเนี่ยหลายๆคนรู้สึกไม่ดีหรือถึงกับกลัวแมงมุมเลยแมงมุมเนี่ยอาหารหลักมันก็คือกินแมลงมันจะมีแมงมุมทั้งที่กระโดดจับแมลงโดยตรงแล้วก็แมงมุมที่ถักใยเนาะเพื่อที่จะล่อจากการศึกษาเยอะแยะมากมายเลยเราก็รู้ว่าแมงมุมเนี่ยมันเป็นหนึ่งตัวที่จะช่วยควบคุมประชากรของแมลงทั้งที่เป็นศัตรูพืชหรือแมลงที่อยู่ในบ้านเราโดยเฉพาะเหมือนในนาข้าวเนี่ยก็จะมีการศึกษาเยอะแยะมากมายเลยว่าแมงมุมเนี่ยช่วยเราเยอะมากเลยในการที่จะควบคุมแมลงและการที่แมงมุมเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มีตาถึงแปดตาสามารถที่จะศึกษาเกี่ยวกับความสามารถในการมองเห็นหรือว่าความสามารถในการจับเหยื่อหรือยิ่งไปกว่านั้นที่เรารู้ว่าแมงมุมมีพิษทุกวันนี้เนี่ยก็มีความพยายามที่จะศึกษาพิษของแมงมุมว่ามันสามารถเอามาใช้ประโยชน์เอามาเป็นยาได้หรือเปล่า คนทั่วไปอาจจะแค่กลัวไม่ชอบอันนี้เราก็ยังไม่นับว่าเป็นโรคถ้าเราจะนับว่าเป็นโรคที่เรียกว่าโฟเบียเนี่ยก็จะมีอาการซึ่งเป็นอาการที่เกิดขึ้นอัตโนมัติควบคุมไม่ได้จะมีระบบประสาทซิมพาเทติกเนี่ยเป็นตัวควบคุมก็จะมีอาการอย่างแรกเลยก็คืออาจจะมีการใจสั่นหัวใจเต้นเร็วเหงื่อออกจะมีความสามารถในการควบคุมตัวเองเนี่ยลดน้อยลงพอเป็นโรคโฟเบียเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะบอกเขาได้นะว่าเอ้ยไม่มีปัญหาไม่ต้องกลัวนะมันจะต้องมีการรักษาอย่างถูกวิธีของมัน เรารู้สึกว่าเรามีแมงมุมอยู่ในบ้านแล้วมันทำให้เราไม่สะดวกใจหรือไม่ชอบเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปฆ่ามันก็ได้เราสามารถที่จะไล่มันออกไปก็ได้ทุกวันนี้ก็มีอุปกรณ์เนอะที่ช่วยในการจับแมงมุมหรือว่าถ้ามีเพื่อนที่เรียนชีววิทยาเนอะแล้วเขาไม่กลัวแมงมุมสามารถขอช่วยเขาได้อย่างน้อยเนี่ยในบ้านเราถ้าเราไม่ชอบเราแค่ไล่ให้เขาออกไปข้างนอกในสิ่งแวดล้อมทั่วไปในสวนในอะไรเงี้ยถ้าเราเห็นเนอะมันก็เป็นข้อดีกับระบบนิเวศของเราปล่อยให้เขาอยู่หรือว่าถ้าใครรู้สึกว่ายังอยากรู้จักมันเพิ่มนะลองไปเฝ้าดูเพราะว่าแมงมุมเนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมหลายๆอย่างซึ่งเรายังไม่รู้เนอะแต่พอรู้แล้วอาจจะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นน่าสนใจก็ได้ สิ่งที่มาคู่กับ Halloween ตลอดความน่ากลัวไม่ว่าจะเป็นสิ่งลี้ลับหรือว่าเป็นสัตว์ที่เรารู้สึกว่ามันน่ากลัวความน่ากลัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่ในสัญชาตญาณของเรานะมันก็มีประโยชน์ของมันมันทำให้เรามีความระมัดระวังตัวมากขึ้นใช้ชีวิตอย่างเท่าทันธรรมชาติธรรมชาติมีทั้งอันบางอย่างที่มันมีพิษบางอย่างที่ไม่มีพิษเนาะแต่ถ้าเรารู้จักธรรมชาติดีพอเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราจะอยู่ร่วมกับมันได้ยังไงเนาะเราชื่นชมธรรมชาติที่มันพิเศษเนาะทั้งด้านดีหรือด้านที่มันน่ากลัวแต่ทั้งหมดเนาะมันล้วนเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วครับ
ไม่พลาดสาระวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจง่าย อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง YouTube ช่อง PSU Official เพื่อรับสาระความรู้และเป็นส่วนหนึ่งของคณะวิทยาศาสตร์มอ กันนะครับ